อะไรคะ
เอาสั้นจ้ะ
ตัดสั้นเปิดข้างรองทรงเหรอคะ
อ่าสั้นกว่ารองทรงนิดนึงแล้วกัน ข้างบนไม่ต้องไว้ยาวจ้ะ
ครึ่งหนึ่งเหรอคะ
อืมครึ่งหนึ่งเลยก็ได้จ้ะ
แล้วถ้าเปิดประมาณนี้เป็นไงคะ อยากเปิด
เออ
ประมาณสามโล
โอเคอย่างนั้นดีกว่า
ลูกค้าตัดคัตเตอร์ให้หน่อย อยากรู้ตัวเอง ขอบคุณนะคะ
เอาอย่างซับนิ้วแล้วความ
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซับนิ้วตัวเองทำไม
งอนเจ้าของร้านใช้คำศัพท์ข่มขู่โบ
ฮะ
งอน
อ๋อ